ค่ะเด็กๆ เราเรียนเรื่องผลงานของบุคคลสำคัญในการสร้างสรรค์ชาติไทย ไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพระมหากษัตริย์ที่มีบทบาทในการสร้างสรรค์ชาติไทย ในช่วงที่เราสอบฟ.1 ไปนั้นนะคะ เราก็ได้เรียนประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ พ่อขุนรามคำแหงนะคะ พระมหาธรรมราชาที่1สมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะคะ หรือพระเจ้าอู่ทอง อันนี้ผู้สถาปนาอาณาจักรอยุธยานะคะ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถกษัตริย์อยุธยานะคะ สมเด็จพระศรีสุริโยไทยนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ เราจบกันตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ มิจะต่อจากเมื่อคราวที่แล้วที่เราเรียนกันนะคะ หลังจากที่เรียนเรื่องของประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วนะคะ เราก็ได้สอบฟ.1 กันไปนะคะ วันนี้มิตรก็จะมาต่อในเรื่องของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ พระองค์ทรงต้อนรับชาวต่างชาติที่เข้ามาค้าขายในอยุธยานะคะ สาเหตุที่พระองค์เนี่ยต้อนรับชาวต่างชาติก็เพื่อทางด้านผลประโยชน์ในด้านเศรษฐกิจ ท่านต้องการให้เศรษฐกิจของอยุธยาเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะ อันที่2นะคะ ทรงดำเนินนโยบายทางการทูตที่ชาญฉลาดนะคะ ด้วยนโยบายการทูตของพระองค์เนี่ยทำให้อยุธยาเนี่ยรอดพ้นจากการคุกคามของชาติตะวันตกนะคะ และโปรดให้มีการแต่งหนังสือจินดามณีนะคะ ซึ่งหนังสือนี้นะคะ นักเรียนก็เป็นหนังสือแบบเรียนเล่มแรกนะคะ ทรงสนับสนุนนะคะ ให้มีวรรณกรรมเกิดขึ้นจำนวนมากเลยในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ พระองค์ก็เป็นอีกหนึ่งพระองค์นะคะ ที่ได้รับยกย่องให้เป็นมหาราชของไทยนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ หลังจากการล่มสลายของอาณาจักรอยุธยา พระเจ้าตากสินก็มากอบกู้ได้นะคะ และประกาศอิสรภาพ แต่เนื่องจากว่าเมืองอยุธยาเนี่ยถูกพม่าเผาทำลายไปจนหมดสิ้นแล้วนะคะ พระเจ้าตากเนี่ยจึงได้ตั้งเมืองขึ้นมาใหม่นะคะ และให้ชื่อว่าอาณาจักรกรุงธนบุรี เราจะเรียกพระเจ้าตากนะคะ พระเจ้าตากสินมหาราช อีกพระนามหนึ่งก็คือพระเจ้ากรุงธนบุรี สาเหตุที่เรียกว่าพระเจ้ากรุงธนบุรี เพราะว่าในสมัยของอาณาจักรกรุงธนบุรีนะคะ ก็จะมีพระเจ้าตากที่เป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวนะคะ พระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์เนี่ยมีพระนามเดิมว่าสินนะคะ พระราชกรณียกิจที่สำคัญที่พระองค์ทรงทำเลยนะคะ เด็กๆ ทรงกอบกู้เอกราชนะคะ ได้สำเร็จนะคะ และสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีนะคะ ทรงฟื้นฟูนะคะ ราชอาณาจักรนะคะ รวบรวมผู้คนที่กระจัดกระจายไปหลังจากที่กรุงแตกนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูด้านเศรษฐกิจด้านสังคมนะคะ แล้วก็ด้านศาสนานะคะ พระองค์เนี่ยทรงมีนโยบายแรกที่ทรงทำเลยคือการแก้ปัญหาความอดอยากของประชาชน วิธีการแก้ปัญหาความอดอยากที่พระเจ้าตากสินเนี่ยทรงทำก็คือทรงบอกให้ประชาชนเนี่ย ปลูกข้าวนะคะทำนาปีละ2ครั้งนะคะเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนข้าวนะคะ ต่อมานะคะในสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์หรือในสมัยอาณาจักรรัตนโกสินทร์นะคะ หลังจากที่พระเจ้าตากทรงสวรรคตแล้วนะคะ นายทองด้วงนะคะหรือเจ้าพระยาจักรีนะคะ ได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นนะคะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็เป็นพระนามใหม่ที่พระองค์สถาปนาขึ้นมานะคะพระองค์มีพระนามเดิมว่าทองด้วงนะคะ ในวันที่พระองค์ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีนะคะตรงกับวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 นะคะในวันนี้เราเรียกว่าวันจักรีนะคะเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในสมัยของพระองค์นั่นก็คือการเกิดสงครามเก้าทัพที่เราทำกับพม่านะคะเหตุที่เรียกว่าสงครามเก้าทัพนั่นเป็นเพราะว่าพม่ายกทัพมาทั้งหมด9ทัพด้วยกันนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะกษัตริย์พม่านะคะในช่วงสมัยนั้นก็คือพระเจ้าประดุงนะคะโดยพระเจ้าประดุงโปรดให้มีการจัดทัพทั้งหมด9ทัพนะคะมารุกรานหัวเมืองต่างๆของไทยตั้งแต่เหนือจรดใต้เลยนะคะผลของสงครามในครั้งนี้นะคะปรากฏว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายที่ ได้รับชัยชนะในครั้งนี้นะคะ ทรงเป็นผู้ปกครองนะคะที่มีความยุติธรรมคือการนำหลักธรรมมาใช้ในการปกครองนะคะพระองค์ก็มีการให้ตรากฎหมายขึ้นมาใหม่สาเหตุที่พระองค์เนี่ยจะต้องตรากฎหมายขึ้นมาใหม่นั่นเป็นเพราะว่ากฎหมายเดิมนะคะที่มีการใช้อยู่นั้นท่านรู้สึกว่าไม่มีความยุติธรรมนะคะชาติอื่นดูถูกว่าเป็นกฎหมายที่มีความไร้ศักดิ์ศรีนะคะโบราณราชประเพณีเนี่ยก็ได้กำหนดว่าจะต้องมีการชำระกฎหมายทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนรัชกาลใหม่เราเปลี่ยนรัชกาลจากสมัยของพระเจ้าตากสินมาเป็นสมัยของรัชกาลที่1นะคะจึงมีการจำเป็นที่จะต้องชำระกฎหมายขึ้นมาใหม่โดยกฎหมายที่รัชกาลที่1ได้ชำระขึ้นมาใหม่นะคะเราเรียกว่ากฎหมายตาสามดวง สาเหตุที่เรียกว่ากฎหมายตาสามดวงก็เพราะว่ามีการตรานะคะประทับตาลงไปในกฎหมายทั้งหมด3ตา3ตานี้ก็คือตาบัวแก้วตาคชสีและก็ตาราชสีจึงเรียกกฎหมายนี้ว่ากฎหมายตราสามดวงนะคะ ต่อมาในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะรัชกาลที่2ของเราพระองค์นะคะเป็นพระโอรสนะคะของรัชกาลที่1พระองค์มีพระนามเดิมว่าฉิมในสมัยนี้นะคะเด็กๆเป็นยุคทองทางด้านวรรณกรรมทำไมถึงเป็นยุคทองทางด้านวรรณกรรมเพราะว่าในช่วงนี้นะคะมี กวีที่มีชื่อเสียงเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยของรัชกาลที่2มากเลยนะคะเช่นสุนทรภู่นะคะเป็นกวีเอกของโลกเลยก็เกิดในสมัยของรัชกาลที่2ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ รัชกาลที่2ทรงพระราชนิพนธ์นะคะบทละครเรื่องอีเหนานะคะอีเหนาก็จะเป็น นิทานปัญหยีนะคะเป็นอีกชื่อหนึ่งของเรื่องอีเหนานั่นเองนะคะ เป็นนิทานที่มีความอิงประวัติศาสตร์ของชาวชวานะคะ ทรงพระราชนิพนธ์กาบเฮเรือ บทภาคโขนนะคะ ในส่วนนี้เด็กๆอ่านเพิ่มเติมได้จากในหนังสือเรียนในหน้าที่104นะคะ ทรงสร้างสถาปัตยกรรมนะคะ นั่นก็คือพระปรางที่วัดอรุณนะคะ แต่ว่าพระองค์สวรรคตก่อนยังสร้างไม่สำเร็จดีมาสร้างสำเร็จในช่วงสมัยของรัชกาลที่3นะคะ ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงที่มีชื่อว่าบุหลัน ลอยเลื่อนนะคะ หรือบุหลันลอยฟ้า นิยมบรรเลงมาจนถึงปัจจุบันเลย ซึ่งภายหลังจะมีการเปลี่ยนชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือเพลงสรรเสริญพระจันทร์นะคะ ทรงประดิษฐ์ท่ารำนะคะ ประกอบเพลงไทยจำนวนมากเลย จนได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลที่มีผลงานดีเด่นในด้านวัฒนธรรมระดับโลกจากองค์กรยูเนสโกด้วยนะคะ ต่อมาในสมัยของรัชกาลที่3นะคะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่3นะคะ มีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าทัพ พระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ พระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงทำคือการป้องกันราชอาณาจักรในช่วงสมัยของรัชกาลที่3นะคะ มีสงครามเจ้าอนุวงศ์เกิดขึ้นนะคะ เจ้าอนุวงศ์ได้ยกทัพมานะคะ พระองค์ก็ได้ออกไปปกป้องนะคะ จนเราเนี่ยรักษาเอกราชไว้ได้นะคะ ทรงรักษาผลประโยชน์ของชาติไว้นะคะ ส่งเสริมด้านการค้ากับจีนนะคะ จนพระองค์เนี่ยได้รับการขนานนามว่าเจ้าสัวนะคะ มีการทำสนธิสัญญาเบอร์นี สนธิสัญญาเบอร์นีก็คือข้อตกลงที่สำคัญนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การอนุญาตให้พ่อค้าชาวไทย พ่อค้าชาวอังกฤษนะคะ ซื้อขายกันเองได้โดยที่เสรีนะคะ แต่ห้ามมิให้พ่อค้าซื้อข้าวเพื่อส่งออกนอกประเทศ ส่วนปืนกระสุนปืนและก็ดินปืนนั้นนะคะ ถ้านำเข้ามาต้องขายให้แก่ทางราชการเท่านั้น หากทางราชการไม่ต้องการนะคะ ก็ต้องนำกลับออกไป ไทยจะเก็บภาษีรวมเป็นอย่างเดียวนะคะ ตามความกว้างของปากเรือนะคะ ข้อตกลงทางการค้าที่ไทยยอมรับในการทำสนธิสัญญาฉบับแรกในสมัยรัตนโกสินทร์กับอังกฤษนั้น ถือได้ว่าไม่ทำให้ฝ่ายไทยของเราเสียผลประโยชน์มากนักนะคะ และสามารถประนีประนอมได้นะคะ ในสมัยของรัชกาลที่3 พระองค์ก็ทรงปฏิสังขรณ์พระปรางวัดอรุณนะคะ จนสำเร็จนะคะ มีการโปรดให้สร้างเรือสำเภาไว้ที่วัดยานนาวานะคะ เรือสำเภานี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ทางการค้าในสมัยของรัชกาลที่ 3 เพื่อแสดงให้เห็นว่า ไทยกับจีนเนี่ยมีการติดต่อค้าขายกันและมีความเจริญรุ่งเรืองมากเลยในช่วงสมัยของรัชกาลที่ 3 นะคะ จึงได้สร้างเรือสำเภานี้ไว้เป็นเชิงสัญลักษณ์นะคะ ต่อมานะคะในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ซึ่งพระนามอีกพระนามหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะสถาปนาขึ้นเป็นรัชกาลที่ 4 นั้น พระองค์มีพระนามว่าสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎนะคะ ทรงตั้ง ธรรมยุตนิกายนะคะ นิกายนี้นะคะเป็นนิกายหนึ่งของพระสงฆ์นะคะ ซึ่งก่อตั้งโดยรัชกาลที่ 4 เป็นผู้ก่อตั้งนิกายนี้ขึ้นมานะคะ ในขณะที่พระองค์เนี่ยทรงผนวดอยู่นะคะ โดยที่เป็นนิกายที่มีวัดปฏิบัตินะคะ มีการปฏิบัติตามแบบอย่างของพระสงฆ์มอญนะคะ ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินในเอเชียพระองค์แรกนะคะ ที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีเลยนะคะ แล้วพระองค์ก็มีการศึกษาศิลปะแขนงต่างๆนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองนะคะ มีการทำสนธิสัญญาเบลริงนะคะ โดยเซอร์จอห์นเบลริงนะคะ ซึ่งเป็นอัครราชทูตอังกฤษได้เข้ามาทำการเจรจาสนธิสัญญา กับไทยนะคะ ทรงเป็นผู้ที่นำสังคมไทยเข้าสู่ความทันสมัยนะคะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ประเทศไทยของเรารอดพ้นจากการรุกรานของมหาอำนาจตะวันตกนะคะ ต่อมาในสมัยของรัชกาลที่ 5 นะคะ หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระนามเดิมของพระองค์ก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นะคะ พระปรีชาสามารถของพระองค์ทำให้ไทยของเรารักษาเอกราชไว้ได้นะคะ พระองค์ทรงทำอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลย พระองค์ทรงทำการเลิกไพร่เลิกทาสนะคะ ซึ่งระบบไพร่เป็นระบบที่ราษฎรต้องมารับราชการ หรือทำงานให้แก่ทางราชการ เพื่อเป็นการตอบแทนที่ให้ความคุ้มครอง และแก้ไขปัญหาทั้งหลายให้นะคะ แต่ในเมื่อสมัยของรัชกาลที่ 5 ระบบไพร่มีความสลับซับซ้อนมากขึ้น และการที่จะเป็นไพร่นั้นจะต้องสังกัดมูลนาย ทำให้ไม่สามารถย้ายถิ่นฐานเพื่อไปประกอบอาชีพได้นะคะ ผลดีนะคะของการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากการค้าแบบเสรีตามสนธิสัญญาเบลริง และไพร่อาจขึ้นทะเบียนสังกัดเป็นคนในบังคับต่างชาติ รัชกาลที่ 5 จึงทรงยกเลิกระบบไพร่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพราะเกี่ยวข้องกับอำนาจและคนส่วนใหญ่ของประเทศ ส่วนการเลิกทาสนั้นทรงทำให้ทาสหมดไปจากสังคมไทย โดยที่ไม่เกิดการ นองเลือดนะคะ ไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงหรือร้ายแรงขึ้นเหมือนกับในต่างประเทศอื่นนะคะ นอกจากจะเลิกไพร่เลิกทาสแล้วนะคะ เด็กๆ พระองค์ยังทรง ปฏิรูปด้านการบริหารราชการแผ่นดินนะคะ ปฏิรูปด้านการศึกษานะคะทรงทำให้สังคมไทยมีความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมนานาอารยประเทศเลยนะคะ ภาพที่เด็กๆเห็นนะคะคือการฉายพระบรมฉายาลักษณ์นะคะร่วมกับซาร์นิโคลัสที่2นะคะเมื่อครั้งเสด็จเยือนรัสเซียนะคะ ทำไมต้องเยือนรัสเซียเด็กๆน่าจะเคยจำได้ก่อนหน้านี้ที่มิตรเคยสอนไปนะคะ พระองค์เนี่ยไปหาพันธมิตรเอารัสเซียมาเป็นพวกเพื่อใช้คานอำนาจกับอังกฤษและก็ฝรั่งเศสเพราะว่าในเวลานั้นอังกฤษและฝรั่งเศสต้องการที่จะล่าอาณานิคมพระองค์ก็เลยไปหาพันธมิตรใหม่ผูกพันธมิตรใหม่กับรัสเซียจึงมีการเสด็จเยือนรัสเซียนั่นเองนะคะต่อมานะคะกษัตริย์รัชกาลที่6นะคะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะพระองค์มีพระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธนะคะ ทรงโปรดเกล้าให้มีการตาพระราชบัญญัติประถมศึกษาเกิดขึ้นนะคะมีการบังคับการให้มีการศึกษานะคะ ครบ 4 ปีนะคะตามกำหนดระยะเวลาเลยนะคะมีการจัดตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะตั้งสถาบันการศึกษาอีกจำนวนมากนะคะเราจะเห็นได้ว่าในสมัยของรัชกาลที่ 6 มีการส่งเสริมด้านการศึกษาที่สูงขึ้นเพราะว่าเห็นได้จากว่ามีการศึกษาภาคบังคับ ภาคบังคับหมายความว่าบังคับให้มีการเข้าเรียน ให้ได้ 4 ปีตามที่กำหนดนะคะมีการสร้างเมืองดุสิตธานีนะคะเป็นเมืองที่ใช้จำลองรูปแบบการปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะมีการผลิตหนังสือพิมพ์รายวันเกิดนิตยสารรายสัปดาห์นะคะและเหตุการณ์สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เกิดขึ้นในสมัยของรัชกาลที่ 6 นั่นคือการประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 เหตุการณ์นี้นะคะทำให้เราสามารถขอแก้ไขสนธิสัญญานะคะที่เราเคยทำแล้วมันเสียเปรียบได้นะคะในสมัยของรัชกาลที่ 6 นี้นะคะทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมต่างๆไว้มากมายเลยนะคะ ทรงโปรดเกล้านะคะให้ประดิษฐ์ธงชาติใหม่และพระราชทานชื่อธงชาติใหม่ว่าธงไตรรงค์นะคะซึ่งแปลว่าธงสามสีนะคะสีแดงสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะคะเรียกว่าธงไตรรงค์ซึ่งเราใช้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 มาจนถึงปัจจุบันเลยนะคะทรงโปรดเกล้าให้มีการตาพระราชบัญญัตินามสกุลขึ้นนะคะมีการพระราชทานนามสกุลให้นะคะทรงจัดตั้งกองเสือป่านะคะ และก็จัดตั้ง สถานเสาวภาขึ้นนะคะ สถานเสาวภาก็พัฒนามาจากสถานปาสเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นที่ทำขึ้นทำเซรุ่มนะคะสำหรับการฉีดแก้โรคพิษสุนัขบ้านะคะ ต่อมานะคะ ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ในสมัยของพระมหากษัตริย์นะคะ รัชกาลที่ 7 นะคะ พระนามเดิมของพระองค์นะคะ คือสมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิป นะคะ เป็นพระราชโอรสพระองค์สุดท้ายนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตยนะคะ พระองค์ทรงยอมรับการเปลี่ยนแปลงด้วยความเต็มพระทัยนะคะ เพื่อไม่ให้มีการสูญเสียเลือดเนื้อเกิดขึ้นนะคะ มีการโปรดให้มีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นนะคะ เพื่อประกาศใช้ก่อนที่คณะราษฎรจะทำการยึดอำนาจได้สำเร็จนะคะ เมื่อคณะราษฎรจะขอพระราชทานรัฐธรรมนูญ พระองค์จึงไม่ทรงขัดขวาง แสดงให้เห็นถึงการเสียสละพระราชอำนาจของพระองค์ เพื่อความเป็นประชาธิปไตยของชาวไทยอย่างแท้จริงนะคะ หลังจากที่พระองค์ประกาศสละราชสมบัติแล้วนะคะ พระองค์ก็ได้เสด็จนิเวศนะคะ เสด็จไปอยู่ที่ประทับอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ จนกระทั่งสวรรคตเลยแล้วก็ไม่ทรงกลับมานะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนวาดแผนผังแสดงพระราชกรณียกิจที่สำคัญของรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 10 นะคะ โดยให้เด็กๆเลือกมา 1 รัชกาลนะคะ เขียนชื่อพระนามเต็มของรัชกาลนั้นที่นักเรียนเลือกนะคะ และก็พระราชกรณียกิจที่สำคัญในแต่ละรัชกาล ซึ่งในส่วนนี้เด็กๆสามารถที่จะดูในหนังสือเพิ่มเติมในการทำใบงานได้นะคะ ให้นักเรียนทำใส่กระดาษ A4 หรือนักเรียนสามารถออกแบบการนำเสนอพระราชกรณียกิจแต่ละรัชกาลได้ด้วยวิธีอื่นนะคะ สามารถทำในแบบรูปแบบอื่นได้ นักเรียนจะทำเป็นรูปเล่มจะปริ้น มาส่งมิตรก็ได้นะคะ เปิดเทอมนะคะ เปิดเรียนนะคะ เปิดเรียนนักเรียนก็เอาใบงานตรงนี้มาส่งมิตรนะคะ เลือกมาแค่1รัชกาลเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ มิตรก็ขอจบเรื่องของบทบาทของพระมหากษัตริย์ในสมัยของรัชกาลที่1นะคะ ถึงรัชกาลที่7ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆเราก็จะมาเรียนกันในเนื้อหาส่วนใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ